วันนี้นะคะไปร้านขายหมูมานะ ก็ได้คอหมูนะ คอหมูมาชิ้นใหญ่มากนะคะ วันนี้ก็เลยว่าจะย่างให้ลูกกินสักหน่อย ที่ใส่ลงไปเป็นสามเกลอนะคะ มีกระเทียมพริกไทย แล้วก็ต้นรากผักชีนะคะ แต่ใหม่ใส่ไปทั้งต้นเลยนะ เพื่อความประหยัดนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ แต่เนื่องจากการชิ้นมันใหญ่เกินนะคะ ช้อนไม่ถนัดขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันเนาะ ใหม่ก็ใช้มือนะคะในการคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไปหมักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ใครมีเวลามากกว่านี้ก็หมักนานกว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่คนเลยนะคะ หมักออกมาแล้วก็จะนิ่มแล้วก็หอมนะคะ วันนี้ได้ชิ้นค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ นานๆจะได้สักครั้งนะคะ วันนี้ก็เลย 3 ชิ้นนี้ประมาณ 2 กิโลนะคะ วันนี้ใหม่ก็จะทำหมดเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ที่บ้านชอบทานนะคะ ไปร้านอาหารทีไรเราก็จะสั่งกันทุกรอบเลยเนาะ อันนี้เป็นอันว่าคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยเราก็จะตั้งไว้นะคะ ไวเหมือนโกหกนะคะ นี่ก็หมักไปแล้ว 1 ชั่วโมงนะคะ ใหม่ก็จะเอาอันนี้มาย่างนะคะ เนื้อสีเปลี่ยนไปนิดหน่อยค่ะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆในการย่างนะคะ วันนี้ใหม่ตั้งอุณหภูมิที่ 150 นะคะ ย่างประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ 30 นาทีนะคะ ก็ต้องดูนะคะว่าใครชอบกินสุกประมาณไหนนะคะ แต่ละคนชอบสุกไม่เหมือนกันนะ ส่วนบ้านใหม่ขอสุกแบบมีน้ำฉ่ำๆนะ ก็คือยังสุกไม่มากนะคะ แห้งไม่เยอะแต่ว่าไม่ดิบเนาะ อันนี้เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็เริ่มอบได้เลย ที่เรารอหมูย่างนะคะ เราก็หันมาซ้ำในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะ วันนี้ใหม่ก็จะใส่ในส่วนของน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำมะขามนะคะ มะขามนี้ใครชอบมากชอบน้อยก็ใส่ได้ตามชอบนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะทำอาหารไม่มีรสชาติที่ตายตัวนะคะ ใหม่ก็ทำไม่เคยจำสูตรได้เลยค่ะ วันนี้ก็ใส่ในส่วนของน้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ ใครชอบนัวมากนัวน้อย แต่ที่บ้านไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ลงไป ใครชอบก็ใส่เนาะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะ ที่บ้านค่อนข้างกินรสเปรี้ยวนะคะ ก็เลยจะใส่ลงไป 2 ฝาค่ะ ก็ตามด้วยพริกป่น พริกป่นนี้ใหม่คั่วเองนะคะ หอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็พริกซอยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว แจ่วถูกไหมไม่รู้นะคะ ทำไปตามภาษาไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เห็นใส่อะไรอยากกินอะไรก็ใส่ลงไปนะ หันมาดูน้ำจิ้มเสร็จหมูก็สุกพอดีนะคะ ก็เลยมาหั่นให้ดูนะคะ ดูความฉ่ำของหมูค่ะ ที่บ้านชอบกินประมาณนี้เนาะ งั้นเราก็ไปกินข้าวกันเถอะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ